เหรียญวางศิลาฤกษ์หลวงพ่อสร้อยวัดเลียบราษฎร์บำรุงนะครับ ปีพศ 2521 นะครับ อันนี้เหรียญสวยๆนะครับ ผมก็เพิ่งได้มานะครับเหรียญนี้ ครับสำหรับเหรียญนี้เป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับผมนี่ครับเป็นรูปหลวงพ่อสร้อยนะครับ ครึ่งองค์นะครับ ตอกโค้ดชัดเจนนะครับ ผมที่สังคตินะครับ นี่ครับ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นพวกยันกันภัยนะครับ ของหลวงพ่อสร้อยนะครับ นี่ก็จะบอกนะครับ ปีพศต่างๆนะครับ ครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ ผมปัจจุบันนี้มีปลอมออกมาเยอะนะครับ ผมซื้อหาพี่ๆน้องๆต้องระวังเลยนะครับ ผมตามนี้เลยนะครับ ครับสำหรับเหรียญนี้ผมก็เพิ่งได้มานะครับ ก็เลยเอาให้เพื่อนๆได้ดูนะครับเผื่อเพื่อนๆเดินสนามแล้วเจอนะครับ นี่เหรียญจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ สวยคมนะครับ ผมตอกโคดชัดเจนเลยนะครับ นี่ครับและที่สำคัญนะครับ ผมนี่ครับขอบตัดนะครับ ต้องเป็นฟันเฟืองอย่างนี้เลยนะครับ โอกาสแท้นี่เกือบ 100% เลยนะครับ เวลาดูนะครับ จะเป็นบางๆอย่างนี้เลยนะครับเนี่ยครับ ตามนี้เลยนะครับ ผมนี่ครับตามนี้ครับผม